กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Extreme Survival กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีของมาให้เราตามนี้เลยฮะก็คือสมุดคู่มือแล้วก็เครื่องมือการตั้งค่าแล้วก็อันนี้ฮะเข็มทิศพลังชีวิตไอ้เข็มทิศอันนี้เอาไว้ดูแถบสถานะต่างๆของแอดออนตัวนี้นะครับผมสำคัญมากๆเลยและก็ยากันหนาวแล้วก็ยากันความร้อนนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาเริ่มต้นนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูคู่มือก่อนละกัน นี่ครับหน้าตาคู่มือ อ่าเป็นวิธีการใช้งานเครื่องมือต่างๆแล้วก็อันนี้เป็นวิธีการดูไอคอนนะครับผมส่วนไอ้ตั้งค่าเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูเห็นอะไรไหมฮะ คือไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเปิดตั้งค่าได้นะต้องอยู่ในโหมด Creative เท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถตั้งค่าได้โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดโหมด game mode ก่อน โอเคครับพอเปิดแล้วเราก็จะสามารถตั้งค่าได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากันเริ่มจากอันแรกฮะอันแรกจะเป็นการกดหมอบเพื่อดูอุณหภูมิฮะแต่ผมจะใช้ค่าเดิมๆเลย แล้วก็อันนี้แสดงอุณหภูมิโลกแล้วก็คำเตือนในแชท แล้วก็อันนี้เป็นองศาอ่ะเราใช้เป็นเซลเซียสละกันจะได้ไม่งงอ่ะแล้วก็อันนี้คือระดับความยาก แล้วก็ความถี่ของพายุฝนฟ้าคะนองทั้งโลกนะ โอเคใครอยากได้ถี่ก็ปรับสูงๆได้นะ แต่ดั้งเดิมก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบอะเฮ้ยมีลูกเห็บด้วย โอเค แล้วก็อันต่อไปเป็นสถานะและเอฟเฟกต์ฮะ โอ้ มีอาการกลัวความสูงด้วยฮะ แล้วก็มีขาหัก แล้วก็มีน้ำแข็งแตกแล้วก็มีเลอะโคลนแล้วก็เมาเรือแล้วก็ตัวเปียกโอ้โหมันจะ hardcore ไปปะเนี่ยและก็ต่อไปเป็นสภาพอากาศนะ มีอะไรเนี่ยอ๋อเป็นพายุหิมะพายุทะเลทรายแล้วก็พายุใน The End แล้วก็พายุใน Nether นะ แล้วก็มีหมอกมีลมกรรโชกอะไรอย่างงี้ฮะ มีหมอกยามค่ำคืนด้วย โอเคเดี๋ยวผมเปิดเป็นค่าเริ่มต้นไว้แล้วก็อุณหภูมิฮะมีเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยความร้อนเกินแล้วก็ความเสียหายจากความร้อน แล้วก็หนาวจัดแล้วก็อะไรเนี่ยความเสียหายจากไอ้นี่ฮะน้ำแข็งกัดโอเคประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้ายบรรยากาศ เอ้ยยังไม่อันสุดท้ายอันนี้เป็นแสงเหนือก็คือเป็นเอฟเฟกต์แสงอะไรอย่างงี้ โอเคแล้วก็อันนี้เสียงบรรยากาศนะเสียงลมเสียงทุ่งหญ้าเสียงใบไม้อะไรอย่างงี้ฮะถ้าใครไม่ชอบก็ปิดไปได้ฮะแต่ก็เปิดไว้แหละ <laughs> โอเคครับแล้วก็ต่อมาเป็นไอ้เข็มทิศฮะเข็มทิศเห็นอะไรไหมฮะเวลาเราถือเข็มทิศเราสามารถดูอุณหภูมิได้ด้วยฮะว่าตอนนี้ร้อนหรือหนาวอยู่ แล้วก็มีสถานะเห็นไหมฮะสถานะไอ้ที่มันขึ้นเป็นรูปไปเนี่ยตรงหลอดไฟอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหม โอเคมันเป็นสถานะติดโคลนฮะทำให้เราติดสถานะขุดช้านะครับผมโอเคแต่ผมขออนุญาตปิด game mode นะ วิธีการเล่นเบื้องต้นอันนี้ผมมาแนะนำก่อนเลย ว่าเราไม่ควรทุบไม้ด้วยมือเปล่านะครับผม นี่ อันนี้คือติดโคลนอยู่มันทุบไม่เข้าอยู่แล้ว โอเคให้เราไปลงน้ำอะ สถานะนี้ก็จะหายไปเห็นไหม แต่ก็จะติดสถานะตัวเปียกมาแทน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองขุดไม้ให้ดูฮะ ปึ๊บ อ่า ขุดไม้และแขนเจ็บนะครับผม อย่าขุดไม้ด้วยมือเปล่า มันเล่นยากขึ้นเยอะเลยอะ <laughs> เนี่ยครับ คือตอนนี้ขุดไม้ด้วยมือเปล่าไม่ได้แล้ว และเราจะหาไม้ไปคราฟกล่องยังไง โอเค วิธีการหาไม้ก็คือ ให้เราทุบใบไม้ฮะ โอเค เราก็ทุบไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ มันก็จะได้เป็นกิ่งไม้มา โอ้โห กิ่งไม้ออกยากเหมือนกันนะ <laughs> กิ่งไม้ไม่ออกเลยฮะ โอเคฮะ กิ่งไม้ไม่ออก โอ้โห ดวงจะดี กิ่งไม้ไม่ออกเลยฮะ ดวงดีไปปะเนี่ย ถ้าเล่นปกติน่าจะออกไปแล้วนะ เอ๊ะ ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีกิ่งไม้ออกจริงนะ อะไรของเองเนี่ย มันออกยากขึ้นหรือยังไง มันไม่ควรออกยากขนาดนี้ปะ เนี่ย เจอแต่เมล็ดฮะ ตัวกิ่งไม้ไม่เจอเลยไง เอ๊ะ ยังไงสิ นี่เราขุดเหลือแต่ตอแล้วนะ ไม่เจอกิ่งไม้สักกิ่งเลย เอ้า ดวงดีเกิน โอเค เอาเป็นว่า ถ้าเราได้กิ่งไม้มา สองอัน เราสามารถเอามาคราฟเป็นเศษไม้อย่างนี้ได้ฮะ นี่ครับ อ่า เห็นไหม คราฟเป็นเศษไม้ได้ คราฟผ่านในตัวเราเลยก็ได้นะครับผม โอเค แล้วเมื่อเรารวบรวมเศษไม้ครบสี่อัน เปิบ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  เราสามารถคราฟเป็นบล็อกไม้ได้ นี่ครับ อ่า เห็นไหม คราฟเป็นบล็อกไม้ปกติได้แล้วนะครับผม และก็ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำยานะ อันเนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลย มันบั๊กฮะ จริงๆ ไอหิมะเนี่ย ไอบล็อกหิมะ มันควรจะได้เป็นยาป้องกันความหนาว แล้วก็ไอแมกมาเนี่ย มันควรจะได้เป็นยาป้องกันความร้อนฮะ แต่มันดันได้ยาทนไฟมา ซึ่งมันต่างกันนะ เพราะว่าไอยาป้องกันความร้อนเนี่ยมันเอาไว้คราฟชุดได้ ไอยาป้องกันความหนาวก็เอาไว้คราฟชุดกันหนาวได้นะ ซึ่งไอสองอันนี้สำคัญมากๆ แต่มันดันคราฟไอยากันหนาวไม่ได้ฮะ อันนี้งงมาก เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า โอเค นี่ครับ อ่า แมกมา แล้วก็บล็อกหิมะฮะ เดี๋ยวรอมันเสร็จ ไอ้ระหว่างรอก็เดี๋ยวให้ดูตัวชุดนะ นี่คือตัวชุดนะ สามารถ craft ได้จากโต๊ะ craft ฮะ นี่เห็นไหม เราต้องใช้ยากันหนาว แล้วก็นี่ชุดกันความร้อนก็ต้องใช้ยากันความร้อนเห็นไหมฮะ ซึ่งมัน craft ไม่ได้อะงง โอเค นี่ครับเห็นไหม แมกมาได้เป็นยาทนไฟแทนซะอย่างนั้น แล้วก็หิมะได้เป็นยากันความร้อน กันหนาวหายอะ ยากันหนาวบั๊กไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูคู่มือเลยแล้วกัน นี่ฮะ เดี๋ยวหาว่าผมไม่ได้เช็คฮะ ผมเช็คมาแล้วนะ ว่ามันใช้เป็นไอยานั่นจริงๆฮะ นี่เห็นไหม คือมันใช้เป็นบล็อกหิมะจริงๆนะ เพื่อสร้างยากันหนาวอะแต่มันดันได้เป็นยากันร้อนเฉยเลย งงจัด โอเค แล้วก็อันนี้เป็นบล็อกพิเศษนะ ไอ้บล็อกอันนี้มันเอาไว้ใช้ทำความร้อนฮะ เป็นเครื่องทำความร้อนกับเครื่องทำความเย็น เอาไว้ใช้เวลาเราไปอยู่ในทะเลทรายอันเนี้ย อันนี้ไว้ใช้ในทะเลทราย ส่วนอันนี้เอาไว้ใช้ในไบโอมหิมะนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้อุณหภูมิปกติ เดี๋ยวพอเปิดไอ้เครื่องนี้ปุ๊บ แล้วลองเข้าไป เห็นอุณหภูมิไหมฮะ เริ่มขึ้นสูงขึ้นแบบ ปรี๊ดปราด โอเค ปิด อ่า อุ้ย คลื่นไส้ฮะ ตอนนี้เหมือนจะเวียนหัวเพราะความร้อนนะ แล้วก็ต่อไปนี่ครับ อันนี้หนาว เห็นไหม เริ่มติดลบแล้วฮะ อ๋อ มันก็ไม่ได้เย็นขนาดติดลบอะไรขนาดนั้นนะ มันเย็นขึ้นประมาณหนึ่ง ก็คือเอาไว้ใช้กับไบโอมทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยปกติฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไอสถานะโคลนเนี่ย ขึ้นมาบ่อยจังเลยอะ่ะ แล้วเราก็ต้องไปแช่น้ำทิ้งไว้ เพื่อให้โคลนหายไปฮะ โอเค แล้วพอโคลนหายไปเพราะแช่น้ำ กลายเป็นว่าติดสถานะเปียก ทำให้จุดไฟไม่ได้ <laughs> เนี่ยมันทำให้เล่นยากขึ้นเยอะเลยอ่ะ คือพอตัวเราเปียกเราก็จุดไฟไม่ได้ <laughs> โอเคเลยฮะ เราก็ต้องไปหาที่ร้อนๆเพื่อผึ่งให้แห้งฮะ ไปดูดิ จะแห้งไหมเนี่ย ไม่เห็นแห้งเลย อ่ะแห้งแล้ว โอเค เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย โห เล่นยากขึ้นเยอะอยู่นะ <laughs> คือเอาแค่นี้ก็เล่นยากขึ้นเยอะแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูในไบโอมทะเลทรายแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมชุดไว้หน่อยนะ โอเค ไอ้ค่าความทนทานเนี่ยมันเท่ากับชุดเนเธอร์จริงๆเลยนะครับผม โอเค มาเตรียมชุดไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปทะเลทรายกัน นี่ครับ อือหือ หมอกลงจัด เอื้อ นี่ฮะ เริ่มร้อนเกินไปแล้ว นี่เขามีคำเตือนบอกด้วยนะ อุ้ย เริ่มเวียนหัวฮะ แล้วก็เดี๋ยววิ่งไปหาน้ำข้างหน้า อุ้ย มีน้ำพอดีเลย ผมเพิ่งสังเกต อ๋อ เริ่มวิ่งช้า คือพอเราโดนความร้อนเยอะเกินไป ทำให้เราตีเบาลงด้วยนะเนี่ย เหมือนไม่มีแรงอะ่ะ แล้วก็นี่ติดสถานะโดนเผาด้วย แช่น้ำแป๊บ อ่า คุณอาจเป็นลมแดดและตายได้ หากไม่ทำให้ตัวเองเย็นลงฮะ โอเค ไป เดี๋ยวไปดูข้างหน้า ไปดูซิ เฮ้ย มีศพด้วย ทุบได้ไหม อ๋อ ทุบแล้วได้เป็นขวดยามานะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อยู่ในที่ร่มแล้วอุณหภูมิลดด้วยฮะ เห็นไหม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้เหงื่อเริ่มออก เหงื่อเริ่มออก โอเค เดี๋ยวลองใส่ชุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาการนี้จะหายไปไหม โอเค พอใส่ชุดแล้วอาการดีขึ้น ทันตาเห็นเลยอะ โอเค อุณหภูมิคงที่แล้ว เดี๋ยวลองเดินต่อไปอีกสักหน่อยเนาะ โอเคฮะ ไป เดินดูอีกสักหน่อย ผมอยากเห็นพายุทะเลทรายอะ เดี๋ยวลองปรับเรทดูไหม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเรทขึ้นดูหน่อยนะ นี่ครับ ตัวเลือกแล้วก็ปรับเรทเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงฮะ พายุทะเลทราย พอเดินเข้ามาใกล้ลาวาก็อุณหภูมิสูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย เออ แล้วก็ระวังทรายดูดด้วยนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีทรายดูดด้วยฮะ อ๋อ ไอ้ลูกกลมๆเมื่อกี้นี้ เราทุบเป็นเศษไม้ได้ โอเค แต่พวกนี้ก็ทุบเป็นเศษไม้ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แบบนี้ถ้าสมมติว่าเรามาเกิดต้นเกมอะเรามาเกิดใกล้ไบโอมทะเลทรายมันจะดีกว่าหรือเปล่าอะ เพราะว่าเราก็สามารถเนี่ยมาทุบกิ่งไม้ได้ง่ายดี แต่ก็ไม่รู้อะดวงผมอาจจะซวยเองก็ได้ ไอ้ต้นคลิปที่เราทุบใบไม้แล้วมันไม่ drop กิ่งไม้มาสักทีอะ <laughs> ดวงผมน่าจะซวยเองฮะ แต่ผมยังไม่เจอพายุทะเลทรายเลยฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย สวยดีแฮะ ตรงนี้ เออ นี่ฮะ พายุทะเลทรายทำให้เราเจ็บตัวด้วยนะครับผม โอ้โห คือมองไม่เห็นอะไรเลยฮะ พายุทะเลทรายเดือดจริง เฮ้ย ซอมบี้เกิดแล้ว อืม โอ้โห ซอมบี้เกิดเต็มเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดไม่ขึ้นลมลมมันต้านฮะลมมันต้าน เออเออเออเดินไม่ไปเลยเดินย้อนลมไม่ได้ด้วยนะ เนี่ยอันนี้คือผมกดเดินย้อนลมฮะช้ามาก แต่ถ้าเดินไปตามลมเนี่ยเร็วเห็นไหม โอ้ รายละเอียดดีกว่าที่คิดฮะ อุ้ยแมงมุมแมงมุม แมงมุมมาแมงมุมมาโอ้โหพายุ ตึงเกินต้าน ทั้งซอมบี้ทั้งอะไรเออโดดไม่ขึ้นเลยเออ อยู่ยากอ่ะอยู่ยาก ใครต้องการความท้าทาย แอดออนนี้น่าจะตอบโจทย์ดีนะกลับสู่สภาวะปกติ <laughs> ตึงเกิน โอ้โหตึงจัดๆพาไปดูที่ร้อนแล้วฮะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพาไปดูที่เย็นกันบ้างฮะเดี๋ยวขอเตรียมชุดเหมือนเดิมฮะ โอเคไป อือหือโหลดช้าเลยนี่ครับแล้วก็สิ่งที่ควรระวังเลยเวลาเรามาไบโอมหิมะหรืออะไรอย่างเงี้ย ไอตัวบล็อกน้ำแข็งตรงนี้มันสามารถแตกได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดู อ้าวไม่ลาวซะอย่างนั้น คือตอนเอ้ย โอ้ตกใจ คิดว่ากระต่ายจะเล่นเราซะแล้ว เฮ้ย พายุหิมะลง เออ มือสั่นด้วย แล้วก็มีไอออกจากปากด้วย โอเคเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อน รายละเอียดทำดีกว่าที่คิดนะผมไม่คิดว่าเขาจะทำแบบยังไงอะมีไอออกจากปากอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าเขาจะทำอะ แล้วก็ไอ้บล็อกน้ำแข็งแตกเนี่ยไม่เห็นอ่ะนี่นี่นี่แตกแตกแตกร้าวแล้ว ระวัง เพราะถ้าร้าวเนี่ยเราตกลงไปตุยได้เลยฮะ เนี่ยเห็นไหม แล้วมันจะขึ้นลำบาก แล้วพอมันขึ้นไม่ได้เนี่ยอุณหภูมิเราก็จะติดลบลงเรื่อยๆฮะแล้วก็จะตุย ในในที่อากาศหนาวเนี่ยแหละฮะ โอ้มีหมอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุณหภูมิติดลบอ๋อตัวเปียกฮะ เมื่อกี้นี้เราลงน้ำ พอเราลงน้ำเสร็จปุ๊บตัวเราเปียกพอตัวเปียกเสร็จปุ๊บติดลบเลย โอ้โหเย็นเจี๊ยบฮะ นี่ฮะติดลบขึ้นเรื่อยๆ อ๋อโอ้โห อันนี้ไบโอมเริ่มปกติแล้วโอเค โอ้โห ผมไม่คิดว่าเขาจะเก็บรายละเอียดดีขนาดนี้นะ เขาเก็บรายละเอียดยันแบบ เวลาเราลงน้ำแล้วขึ้นมาในที่อากาศหนาวๆกลายเป็นว่าตัวเราจะแข็งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเก็บรายละเอียดดีเกินแล้วก็เดี๋ยวลองดูพายุหิมะซะหน่อยนะ นี่ครับ เออเออเออจมจม จมจมจมแป๊บนึงผมขอเปิด game mode ละกันเดี๋ยวพาบินดู นี่คือสภาพตอนพายุหิมะลงอะ อุณหภูมินี่คือลบแบบจัดๆแล้วฮะ ดูดิ ลบไปสามสิบลบไปสี่สิบแล้วอะคือหนาวจัด และถ้าเราเข้ากระท่อมล่ะเดี๋ยวลองเข้ากระท่อมดูนะ ว่ามันจะพอช่วยเราได้ไหม ถ้าเราแบบติดอยู่ในที่หนาวจริงๆ อ่าโอเคโอเคเข้ากระท่อมแล้วดีขึ้นนะแล้วก็นี่ฮะหมกตัวเองอยู่ในกระท่อมก็ได้นะ นี่ครับ โอ้แต่ก็ยังเย็นอยู่ดีฮะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิมะลามเข้ามาข้างในเลย เอื้อ โอ้โหอยู่ยากอยู่ยาก อยู่ยากจริง คือเวลาเราหายใจใช่ไหมฮะ มันทำให้อากาศอะอากาศที่เราหายใจออกมามันเย็น และมันสร้างบล็อกน้ำแข็งเนี่ยบล็อกหิมะแบบนี้ขึ้นมาด้วยฮะ <laughs> เก็บรายละเอียดดีไปปะดีจนน่ากลัวเลยฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูนรกกันบ้างดีกว่านะเออเดี๋ยวก่อนจะไปดูนรกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูระบบกระเป๋าหน่อยนี่ฮะเขามีกระเป๋ามาด้วยนะมีกระเป๋าเล็กกระเป๋ากลางกระเป๋าใหญ่ฮะอุ้ย อ๋อ พอฝนหยุดตกแล้วมีลุงกินน้ำโผล่ขึ้นมาด้วย <laughs> เจ๋งดีฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอกินในนี่แบบ แล้วก็นี่ครับอันนี้คือกระเป๋าขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ฮะ ช่องเก็บของก็จะต่างกันประมาณหนึ่งเลยเห็นไหม อืม โอเคเลยอุ้ยอุ้ยเวียนหัวเดี๋ยวขอถอดชุดก่อน ชุดมีผลใช่ไหม เอ้ยมันเวียนหัวเพราะอะไรอ่ะ คุณอาจเป็นลมแดดตายได้อะ อะไรอ่ะนั่นหรือเพราะชุดมันนี่ไปชุดที่เราใส่ในไบโอมหิมะถ้าเราใส่ในไบโอมปกติมันจะทำให้เราร้อนเกินไปนะครับผม เนี่ยคือเราต้องแบบจัดสรรชุดดีๆมากๆเลยฮะ โหเก็บรายละเอียดดีเกิน มาเดี๋ยวเราไปดูตัวกระเป๋ากันตัวกระเป๋าสามารถใส่ได้โดยการกดหมอบแล้วก็กดคลิกไปที่ตัวกระเป๋าฮะเห็นไหมมันจะใส่ได้ฮะแต่เวลาเราถอดอ่ะมันจะถอดยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องกดหมอบ แล้วก็กดคลิกขวาค้างไว้ เห็นไหม คือมันคลิกขวาค้างไว้ประมาณสามวิเลยนะ มันไม่ใช่แบบแป๊บเดียวแล้วถอดใส่ถอดใส่ได้เลยอ่ะ เนี่ยตอนใส่อ่ะง่ายฮะแต่ตอนถอดเนี่ยเดี๋ยวผมกดคลิกให้ดูนะคลิก เห็นไหม <laughs> คือคลิกค้างไว้นานมากกว่าจะถอดนะ คือเราต้องจัดแจงของดีๆเลยฮะ เช่นสมมุติว่าเราไปลงแบบ Nether อยู่ แต่มีซอมบี้โผล่มาเยอะ เราไม่สามารถหยิบกระเป๋าออกมาใช้ได้ทันทีนะ เราต้องไปวิ่งหาที่แอบก่อน เพื่อวางกระเป๋า เนี่ยมันทำให้เราเล่นแบบยากขึ้นเยอะเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัว Nether กันได้เลยฮะ มาเตรียมตัวเสร็จแล้ว เอ้ย เออ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้ ถ้าตัวเปียกจุดไฟไม่ได้จริงไหม โอเค ตอนนี้ตัวผมเปียกแล้ว แล้วก็ลองจุดไฟดู อ่า จุดไม่ติดจริงด้วยฮะ เนี่ยรายละเอียดเขาทำมาดีมากๆเลยฮะ แล้วก็ต้องไปนั่งแบบผิงไฟอย่างเงี้ย เพื่อให้ตัวแห้ง โอเค เดี๋ยวผิงไฟไปเรื่อยๆฮะ รอจนตัวแห้ง แล้วก็เดี๋ยวลองไปจุดไฟใหม่ อืม โห แต่ใช้เวลาประมาณนึงเลยนะ กว่าตัวเราจะแห้งเนี่ย อ่ะ โอเค ตัวแห้งแล้ว แล้วก็ลองไปจุดไฟใหม่ พรึบ เห็นไหม <laughs> ไป ลงไป Nether กัน โอเค นี่ครับ อ๋อ ใน Nether ติดสถานะร้อน เราก็ใส่ชุดอันนี้ได้นะ ชุดที่เราใช้กับทะเลทรายอ่ะ อ่า ช่วยได้จริงด้วยฮะ ชุดเดียว คุ้มอยู่ เอามาลง Nether ได้ด้วยฮะ โอ้ แต่ก็ยังติดสถานะเวียนหัวอยู่นิดหน่อยนะ เพราะ Nether มันร้อนจัดเลย นี่ฮะ อาจเป็นลมแดดตายได้ เราก็ต้องหาน้ำอยู่ดีนะ ถ้าอยู่ใน Nether เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดพายุใน Nether ดูหน่อยนะ สภาพอากาศ เดี๋ยวลองดู ผมอยากเห็นพายุใน Nether ฮะ อุ้ย อันนี้คือผมไม่ได้ขยับเมาส์ ไม่ได้ขยับคีย์บอร์ดนะ ตัวมันโดนผลักไปเองฮะ โอ้โห คือตอนเนี้ย ไม่ว่าจะไปโซนไหน รู้สึกว่าเอาชีวิตรอดยากมากเลย แอดออนตัวนี้ ขนาดอยู่ Nether ก็ยังมีพายุได้เนี่ย <laughs> โอเค เออ เนี่ยเดินไม่ไปเลยฮะ โอ้โห บอกเลยงานหยาบมากอะ เนี่ย แล้ว แล้วเจอ สมมติว่าเจอฝูงซอมบี้อย่างเงี้ย แล้วเราเดินไม่ไปอะ ตุยได้เลยนะ แต่นี่ผมเปิด game mode อยู่ไง ก็เลยอันนี้ฮะ ไปเดี๋ยวพาบินดูสักหน่อย โอ้โห ขนาดบินยังบินไม่ไปอ่ะ บ้าบอมาก อ้าว พายุดับเลยฮะ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนโซน อุ้ย เจอ dungeon นะ โอเคเลย มา เดี๋ยวลงไปดู biome ใน Nether สักนิดหนึ่ง นี่ฮะ biome นี้แหละ โอเค เดี๋ยวเปิดพายุใหม่นะ มาดูกัน อ๋อ โซนนี้เหมือนจะไม่มีพายุออกมาไง อืม เหมือนจะไม่มีพายุออกมานะ โซนนี้ เงียบปิด แต่โซนเมื่อกี้นี้ดันมีฮะ และแรงซะด้วยไง อันนี้ปกติแบบ ปกติแบบปกติเลย โอเคไป เดี๋ยวเราไปดู ดี เอ็น กันบ้างแล้วกันนะครับผม ไป ไปดูกัน โอเค มา ดี เอ็น แล้ว ไหนดูซิ ดี เอ็น มีอะไรบ้างนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองปรับเป็นพายุ มีไหม ต้องลองดูฮะ ไม่เห็นมีพายุเลยแฮะ ใน ดี เอ็น ขอคิวบอสก่อน ตุยไปซะ โอเคเลย ดูเงียบสงัดดีฮะ ใน ดี เอ็น ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่ ไป เดี๋ยวไปดูโซนอื่นของ ดี เอ็น กันบ้างฮะ โอเค เดี๋ยวขอปิดเกมโหมดสักนิดนึงนะ จะดูว่ามันร้อนหรือมันหนาวอ่ะ อ๋อ หนาวฮะ ใน ดี เอ็น หนาวฮะ หนาวจนไอออกปากเลย โอเค นี่ครับ ต้องใส่เสื้อให้ความอุ่น โอ้โห อุณหภูมิลบสิบเก้าฮะ เย็นจัด แต่ไม่มีพายุเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอปรับสภาพอากาศเป็นพายุ อยากรู้เฉยๆว่ามันมีหรือเปล่าอะ แต่เหมือนจะไม่มีนะ ไม่มีพายุใน ดี เอ็น เหรอ แต่เขาบอกมีพายุ ดี เอ็น นะ เดี๋ยวขอเปิดเกมโหมดอ่านดูสักหน่อยหนึ่ง เนี่ย พายุ เอ็น นะ เขาบอกว่ามีนะ แต่น่าจะสุ่มออกแหละ เงียบสงัดมาก เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคฮะ เอาเป็นว่าตามนี้ละกันนะครับ โอเค กลับมาไบโอมปกติละ โอ้โห พายุ ในไบโอมปกติฮะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะ แรงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ระวังลูกเห็บด้วยนะ มันมีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะครับผม ถ้าอยู่ๆเดินแล้ว อุ้ย มีฟ้าผ่าลงมาต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โห เป็นแอดออนที่เอาชีวิตรอดค่อนข้างลำบากมากๆ โอเคผมสำหรับแอดออน Extreme Survival ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย